สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูรถ Milling Machine นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับ ไซส์เล็กลงมาหน่อยก็เหมาะแก่งานที่แบบว่าถนนหน้าไม่กว้างเท่าไหร่ ในงานทางหลวงที่เป็นแบบว่าไม่ใช่สายหลักเท่าไหร่ครับ เหมาะกับการซ่อมบำรุงถนนสายรองอย่างเช่นในหมู่บ้านหรือว่าถนนทางสองเลนแค่นั้นนะครับที่เป็นเลนสวน ตัวนี้จะเป็นรถ milling นะครับ milling ก็ขูดผิวไสถนนนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ XCMG นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งสามศูนย์ห้า เค นะครับ อ่า น้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ตันครึ่ง เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องเซี่ยงไฮ้ดีเซลนะครับ หก สูบ สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ส่วนห้องกัดก็จะอยู่ อ่า มันกัดกว้างได้ อ่า กัดกว้างเนี่ยอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับ หรือ หนึ่งพันสามร้อย มิลนะครับ กัดลึกเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย มิลนะครับ หรือ สามสิบ เซนนะครับจำนวนฟันกัดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ฟันนะครับ ตัวนี้ก็จอด อ่า มีสต็อกอยู่ที่สาขาระยองนี่แหละครับ สาขาระยองสี่แยกมาบขา อ่า มีอยู่หนึ่งคันนะครับ อ่า ที่จอดคู่กันนี่ก็จะเป็นรถรี อ่า รีไซเคิลนะครับ เสือหมอบ เจ็ดร้อย แรงม้า แต่ว่าเดี๋ยวผมทำไว้อีกแล้วหนึ่งคลิปตัวนี้แยกมาสำหรับรถ อ่า milling ก่อนนะครับ ของเราเนี่ยก็จะมีสองไซส์นะครับ ก็คือไซส์ใหญ่มาตรฐานถนน แปด เลนเนี่ย ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็ม สองศูนย์ศูนย์ห้า เค ตัวนั้นก็จะกัดได้ อ่า สองเมตรสามสิบ แต่ตัวเนี้ยกัดกว้างได้เมตรสามสิบลึก สามสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะแก่ทางถนนไม่กว้างเท่าไหร่ ราคาย่อมเยานะครับ หกล้านมีทอนนะครับผม ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมที่ Panumas หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูที่สาขาระยองตรงสี่แยกมับขา ก็มีจอดดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หกสูบ หกสูบเซี่ยงไฮ้ดีเซล สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้านะครับ หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ